บ่ เออนี่จ้ะพี่น้อง เข้าสวนไผ่แม่ปองนะคะสวนไผ่แม่ปองช่วงที่ยายม้วนมาพาพี่พาน้องมาถ่ายนอมันตอนนั่นพี่น้องคือสวนไผ่แม่ปองนะคะแม่สมปอง ยายม้วนกับพามาถ่ายน้ำแม่ปองคือแม่ปองพาตัดหน่อไม้กะสวนนี้แหละค่ะตอนนี้แม่ปองตัดแตงต้นไผ่ นะคะนี่ตัดแตงลงแบบนี้จ้ะพี่น้อง ทุกต้นจะตัดปลาย แล้วก็เหลือต้นไว้กอละสองแน่กอละสามแน่กอละห้าแล้วแต่ความใหญ่ความน้อยของกอไผ่นะคะ ก็จะตัดแต่งกันลักษณะนี้จ้าพี่น้อง แต่ว่าแม่ปองได้เอาเฮอะมันลงแบบนี้ คือเพื่อว่ามันเน่าเพิ่นให้ใบมันเน่าแล้วก็ค่อยจะมาสั้นใบมันออกเอากิ่งเอางาออกไปกำจัดอีกที่อื่นแล้วก็ ใบมันก็จะลงเป็นปุ๋ยนะคะถ้าหากเขาเอาไปกองกันไว้ในจุดเดียวใบเขาจะไปเบิดเขาจะบ่สามารถเป็นปุ๋ยได้เขาจะไปอยู่ในจุดจุดเดียวคือบางทีก็ไปอยู่ในกองไฟ แล้วก็บ่เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยพี่น้องเพิ่นก็รักษาอันเจ็บ เอางาลงแบบนี้ก่อนสำหรับ สูตรของแม่ปองเด้อเพิ่นเอางาลงแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะคอยมาสั้นกิ่งสั้นงาออกแล้วก็ใบก็จะคูลงที่นี่ เป็นพืช ปกคลุม เป็นเศษฝุ่นเศษปุ๋ยปกคลุมนะคะ ค่ะสวน ทุกต้นก็จะตกแต่งแบบนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นเอา กิ่งเอางาเจ็บกิ่งเจ็บงาออกหมดเสร็จเรียบร้อยนี่เพิ่นก็จะลงปุ๋ย ลงปุ๋ยแล้วก็เตรียมรับนอ เตรียมรับนอภายในเดือน เพราะอัน ใบเขาออกเป็นห่มแห้งห่มกานี่พี่น้องใบใบจะแตกนี่ตอนนี้กำลังเริ่มแตกแขนงแล้ว นะคะเป็นห่ม กาออกมา นอรอบแรกเขาก็จะออกแขนงก่อนเพราะว่าเขาตัดเขาแบบนี้เขาก็จะตัดแขนงขายในช่วงหัวปีราคาของแขนงไผ่นะจะราคาดีมากๆจ้ะพี่น้อง นะคะเบิ้ลสามสิบสี่สิบ ต่อกิโลนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะผู้เพิ่นสิตัดขายนี่เอานอขายเอาแหนงขายนี่ก็ขายได้นะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ตัดเพิ่นเอาไว้เลี้ยงต้น นะคะ เอาไว้เลี้ยงต้นเขาก้อนเลี้ยงก่อเขาก้อน แล้วเขาก็จะเกิดมา เขาก็จะเป็นแหนงออกจากเงา เป็นแหนงออกจากเงาเขาก็จะมาเก็บแหนงอยู่ในรอบสองรอบแล้วเขาก็จะขึ้นนอถ้าเขาบ่แหนงออกก็จะแหนงอยู่ตลอดปีจ้ะเขาต้องเอาแหนงออกให้ ให้ได้ หลายที่สุด พี่น้อง เอาแหนงออกให้ได้หลายที่สุด หน่อเขาจังสิออกนะคะ นี่คือการตกแต่งไผ่หรือสวนไผ่กิมซุ้งที่ปลูกนะคะ เป็นสวนแม่ปองเองก็เลยตกแต่งตอนนี้ตกแต่งอยู่ต่อ ตกแต่งอยู่แบบนี้พี่น้องก็ได้บ่เทินได้ได้นอ นะคะรอเขาแตกพุ่มแตกงาและแตกแหนงหรือแตกนออีกยายม่วนจะพามาชมแม่ปองตัดหน่อไม้อีกพี่น้องจ๋ามื้อนี้เมื่อยแม่นหยังตีเบ้า ขาดขาดเขินเขิน เมื่อยพี่น้องเมื่อย ย่างมาจากสวนยาง นะย่างมาอั่น เลาะสวนแม่ปองเลาะขึ้นมานี่กะ ทั้งแดด ทั้งฮ้อน ก็ได้เมื่อย เบ้าก็หอบหอบเมื่อยเมื่อย พี่น้องจ๋าพาชมสวนไผ่การตัดแต่ง ก่อนะคะระหว่างก่อก็จังเป็นลักษณะนี้ค่ะ พี่น้องที่ยายม่อน เบ้ามาก่อนคลิปก่อนนะคะ ที่ว่า ก่อไผ่บ่แตะบ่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 ตกบ่แตง ก่อไผ่บ่ถางซะเลยที่ปล่อยเขาแตกนะพี่น้อง นี่เนาะเขาก็จะใหญ่ขึ้นอยู่ได้นี่เนาะนี่ กอไผ่บ่แตกบ่แตงบ่ตากตัดบ่ถาง เขาจะก่อใหญ่เป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบลำนะ คือเขาอยู่ในแถวเดียว เขาบ่ได้อยู่ในแบบนี้ถ้าเป็น ไร่เป็นสวนแบบนี้จ้ะพี่น้อง เอาไว้บ่ได้นะคะ คือพี่น้องวาดภาพออกบ่ต้นนี้ก็ได้ต้นนั้นก็ได้ปกคลุมกันเวลาฝนมานี่ ล่มทับกันแล้วก็เข้าบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาสูงเขาหนา แล้วเขาก็จะแต่งแบบนี้เดี๋ยวยายมอนสิพามาเบิ่งตอนเขาแตกพุ่ม แตกพุ่มใหม่ๆนะพี่น้องแตกพุ่มแล้วก็ช่วงใดเนาะยายมอนจะพามาชม ว่าเขาจะเป็นลักษณะใด พี่น้องติดตามชมนะคะ